สวัสดีนะครับ พบกับเราเช่นเคยในช่องพี่อุ้มพาเพลินนะครับ วันนี้มีโอกาสมาส่งของที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านแคนแสนสุขนะครับ บ้านแสนสุขนี้คือ แหล่ง ต่อรถดำที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นอู่ดาบเจมนะครับ ดาบเจมหลานกำนันสุดรถนอกนะครับ นี่ครับความอลังการของ อู่หลานกำนันสุดนะครับ นี่ครับอู่ใหญ่มาก รถต้องเอามาจอดลงที่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของหลานกำนันสุดรถนอกนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งของ หลานกำนันสุดรถนอกนะครับ รถเยอะมากๆนะครับ นี่ครับก่อตั้งอยู่ที่บ้านแสนสุข ตำบลยะวึกนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรถนอกมาประกอบเป็นรถดำดินนะครับ อันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ถนนดำข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมาชมอู่ ต่อรถดำที่ ผมเอาสินค้ามาส่งนะครับ นี่ครับ ชื่อว่าอู่ลุงเรียนนะครับ ลุงเรียนการช่างนะครับ รับต่อดำ รถหกล้อดินนะครับ และรถการเกษตรนะครับ สนใจสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กดำ สำหรับปูพื้นรถ ดำนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กฉาก 2 นิ้ว รางน้ำ3 นิ้ว แล้วก็หน้า5ครับ5 นิ้ว 3 นิ้วนะครับนี่ สำหรับเตรียมประกอบเป็นรถดำนะครับ คันนี้เป็น ฮีโน่เมกานะครับ JO8 JO8 เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกผิดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ เครื่องคอมมอนเรลนะครับ เป็นชัดซีนอกนะครับ โค้ด FC คันนี้ความยาวของกระบะ3.50 เมตรนะครับ ฝาข้างสูง 50 เซนนะครับ ระแนงข้าง 2 ราวนะครับ คันนี้จากสอบถามลุงเรียนนะครับ ส่งอู่พอรวมช่างนะครับ นี่ครับ สภาพเก่านอกนะครับ ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ค่อนข้างสดเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ เทอร์โบนะครับ ชมงานดิบไปก่อนนะครับ พอรวมช่าง งานเชื่อมโดยรวมนะครับ เป็นลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ลุงเรียนเสื้อสีม่วงนะครับ อันนี้ส่วน เป็นช่างอีกคนนะครับ ทำกัน2คนนะครับ จากการสอบถามว่าจะส่งงานวันนี้นะครับสำหรับโรงเรียน การช่างนะครับ นี่ครับด้านท้ายครับ ตอนนี้ปักนกแก้วอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้หูช้างคู่นะครับ นี่ครับ แข็งแรง ตอนนี้ช่างกำลังจะตัดกันส่งนะครับ พร้อมติดตั้ง ส่งงานเย็นนี้นะครับ จากการสอบถาม อันนี้ก็เป็นงานดิบนะครับ สำหรับอู่ช่างเรียนการช่างนะครับ ต่อส่งพอรวมช่าง นี่ครับ ชัดสีเทียม ยังไม่ได้ รองไม้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ จะมาต่อหรือย่นช่วงล้อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แรง ราคาคุยกันได้นะครับ สำหรับอู่ช่างเรียนการช่างนะครับ อยู่ที่บ้านแคนแสนสุข เทศบาลยะวึกนะครับ เป็นแมกกาตอนเดียวนะครับ เครื่องยนต์4สูบ โค้ดชัดซีขึ้น FC6 นะครับ คันนี้ลุงเรียน ต่อส่งอู่พอรวมช่างนะครับ อยู่ที่ทางพาดชุมพลนะครับ อู่นี้อยู่ที่ในหมู่บ้านนะครับ ใกล้อู่หลานกำนันสุดนะครับ หลานกำนันสุดจะเลยบ้านนี้ไปนะครับ หลานกำนันสุดรกนอกครับ อันนี้ก็เป็น ที่จอดรถโชว์สำหรับลูกค้าเข้ามาเลือกชม รถเก่านอกจากญี่ปุ่นของอู่หลานกำนันสุดนะครับ รถเยอะมากๆนะครับ สนใจเข้ามาชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับอู่ต่อรถดั้ม อู่ช่างเรียนนะครับ นี่ครับ ซื้อรถมาใช้งานนะครับเพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับ รีโว4ประตู สำหรับคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม